แม่พ่อ โยมันจะปั้มหนู
<laughs> มา มาปั๊มกัน ลองดู ไม่ปะ เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละลองดูไป หายบ้ายัง
แกทำอะไรของแกวะออม แกล้งกันหน่อยดิ บ้าดิ
เอาจริงก็บ้าดิสายบาตูตายห่าพอดี เรื่องแบบนี้นะเว้ย มันต้องขึ้นอยู่กับเคมี แล้วก็จังหวะชีวิต จะไปบังคับหักดิบไม่ได้
ถามจริงเหอะ ที่ผ่านมา ที่กูทำเชี่ยทุกอย่างกับมึงอะ ไม่โกรธกูเลยเหรอ
โกรธมาก ตอนนี้ยังโกรธอยู่เลย ไม่เชื่อดูหน้ากูดิ
อีบ้าเหรอกลัวหมด เฮ้ย งั้นกู on top ด้วยนะ
เฮ้ย
อีออ
ไอ้
มรักกูอะดิ
ออกไป
เฮ้ยมึงหายไปไหนมาวะ เฮ้ยแล้วทำไมมาโรงเรียนเช้าอ่ะ เออ เมื่อวานอาจารย์สั่งการบ้านเว้ย กูจดมาให้มึงอ่ะ เนี่ยหน้านี้ถึงหน้านี้เว้ย กูไปคุยกับอาจารย์เรื่องสอบแล้วกูคุยว่าให้มึงสอบใหม่กูบอกว่ามึงไม่สบายเว้ยแล้วเนี่ยกู ลอกข้อสอบมาให้มึงดู
มึงเป็นเกย์ป่ะเนี่ย
ทำไมมึงจะทำไม
ถ้ากูจะทำไมอ่ะ
มึงจะเลิกคบกูเป็นเพื่อนหรือไง
แล้วมึงเป็นปะล่ะ ว่าไง
กูรู้แค่ว่า กูยังอยากมีมึงเป็นเพื่อนอยู่ กูขอโทษเว้ย กูไม่ได้ตั้งใจ
แล้วถ้าเกิดกูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงอ่ะ เฮ้ย ร้องไห้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยขี้แงว่ะโอ้อย่าร้องไห้นะกูไม่โกรธมึงแล้วก็ได้นะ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  แต่ที่กูไม่โกรธมึงอ่ะเพราะว่ามึงอ่ะต้องสอนกูว่ายน้ำเข้าใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเว้ย กอดกูอ่ะกอดได้ แต่จับจูกูกูรัก กูหวง
มึงแกล้งกูเหรอ
อะไร ไอ้เหี้ยขี้แงว่ะร้องไห้อ่ะ อะไรมึงอะไรอะไรไปเลยนะมึงอ่ะขี้แยว่ะเดี๋ยวแทงเข่าเลยไอ้สัสมึงอะไรมึงอะไร
เกมิกาดีใจเกมิกาดีใจอีน้ำกำลังจะกลับทะเลแล้วคุณผู้ฟังโอ้ยเกมิกาดีใจจนบอกไม่ถูกเลยอะนี่การดีใจของเกมิกาในครั้งนี้เนี่ยเกมิกาก็เลยจัดเต็มให้กับผู้ฟังเลยโดยการมอบบัตรเข้าร่วมงาน Thank you Party Fan Page ที่คลื่น West Radio ของเราเนี่ยร่วมกับสมาคมคนชอบจิ้นมอบบัตรให้ผู้ฟังเลย10 ใบนะคุณผู้ฟังรีบโทรเข้ามาเลยนะ10 รางวัลเท่านั้นรีบโทรเข้ามาไม่บอกเบอร์ผู้ฟังก็โทรถูกใช่ไหม โทรเข้ามาเลย
อย่านะ อย่าเข้ามา ฉันไม่ยอม
นี่ฮะ ทูน่าไม่ถูกปากอะครับ
สีเหลืองสู้สู้ สีเหลืองสู้
ถึงแม้ว่าบางทีครั้งแรกอาจจะต้องเจ็บหน่อย แต่อย่างน้อย ครั้งแรกก็มักจะทำให้เรารู้จักความรักเป็นครั้งแรกได้เช่นกัน ขอบคุณที่ร่วมฟินด้วยกันเสมอมา พรุ่งนี้อย่าลืมมาจิ้นกันเยอะๆนะ รับรองเซอร์ไพรส์ See ya! Woo!
ไงพร้อมปะ
ครับตื่นเต้นจังครับ
เฮ้ยรุ่นนี้แล้ว เอาเลย
ฮัลโหล test test ครับ ผมเดี่ยวนะครับ ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ยังไงก็ทนฟังกันหน่อยนะครับ
ก็มันเสียใจกับที่ทำลงไป ไม่รู้ฉันทำได้อย่างไร ไม่เคยคิดเลยว่าตัวฉันทำไปได้ ทำคนที่รักฉันเสียใจ สิ่งที่แล้วมาเธอลืมไปได้ไหม ให้ฉันได้ลบมันออกไป อยากจะขอเธอหากว่ามันเป็นไปได้ ให้คนอย่างฉันได้แก้ตัว
เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหม พอที่จะให้อภัยหรือเปล่า โอกาสครั้งที่สองยังมีไหมเธอ ตอบกันได้ไหมว่ายังรักกัน
เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหม ก่อนจะไม่เหลือความรักให้กัน ก่อนที่จะสายและไม่เหลือใคร อยากให้นึกถึงวันก่อนที่สองเราเคยรักเคยผูกพัน เชื่อฉันได้ไหมว่าฉันพูดจากใจ แค่นี้ก็เสียใจมากพอกลับมาได้ไหม เธออย่าเดินจากไปฉันต้องการแค่เธอ
ขอใช้ครัวหน่อยได้ไหม โคตรเบื่อกินแซนด์วิชเลยอะ
นะ นะ
ถ้าเราพร้อมเสี่ยงเนี่ย ชมพู่จะเสี่ยงไปกับเราหรือเปล่า
เราเสี่ยงได้นะ
เหรอ
แต่ไม่ใช่กับทุกคน ขอโทษด้วยนะ
เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหม พอที่จะให้อภัย
ประจานเงาประจานลายใจ
โอกาสครั้งที่สองยังมีไหมเธอ
ไปตายไป
น้องตกลงให้ไปส่งไหนเนี่ย
ตอบกันได้ไหมว่ายังรักกัน
จะไปไหนก็ไป
เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหม ก่อนจะไม่เหลือความรักให้กัน ก่อนที่จะสายและ